สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Grand Central Terminal ครับ
ใช่แล้วครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในนิวยอร์กนะครับ รวมไปถึงมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆเลยนั่นเองครับ
ใช่ ซึ่งถ้าเปรียบกับบ้านเราก็เหมือนหัวลำโพงนั่นเองครับ ก็คือมันจะเป็นทั้งรถไฟที่อยู่ใต้ดินนะครับ ทั้งนอกรัฐและในรัฐเดินทางกันแบบพลุกพล่านกันเดียวโดยเฉพาะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นครับ
จุดเด่นของที่นี่ครับก็อยู่ที่สถาปัตยกรรมครับที่สวยงามมากๆทั้งการออกแบบตกแต่งนะครับ
ใช่
แล้วก็ที่แห่งนี้ครับเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีนาฬิกาสี่ด้าน ผู้คนเนี่ยพลุกพล่านมากๆเลยในหนึ่งวันนะครับ ก็จะมีการดูนาฬิกานี้กันใช่รวมไปถึงจุดเด่นอย่างหนึ่งนั่นก็คือเพดานเป็นไงครับคริส
ใช่ดูข้างหลัง ใช่ครับเพดานนะฮะมันจะเป็นดวงดาวนะครับต่างๆว่า
ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วย
ใช่ รับรองเลยว่าไม่หลงแน่นอนเลยครับ มันจะบอกทิศทางได้เลยนะครับข้างบน
ใช่เลยครับ และที่นี่ครับ Grand Central Terminal เป็นที่แรกที่เรามาตะลุยกันในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปตะลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปเลย
ไปกันเลย
Weight is coming up, soaring high, pleading you to stay, come alive. Say you mean it, sing it up, say you wanna try, say you haven't had enough, say you wanna. Once you get the feeling, once you beg for more,
วู้ใหญ่และอลังการมากเลยครับที่นี่ นอกจากใหญ่และอลังการมีอะไรครับคุณนิว
ข้างล่างนี้นะครับก็เป็นสถานที่นะครับที่เป็นโถงขนาดใหญ่มีคนมาเต้นแฟลชม็อบกันนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวถ้าอยากจะดูนะครับก็เข้าไปดูที่
ใช่ครับ
YouTube ได้เลย
ยูทูบ ดอท คอม ใช่ครับ
จริงมาก เดี๋ยวเราขึ้นเต้นให้ดูแต่แฟลชม็อบทำไงแฟลชม็อบ
Flash
ม็อบล่ะ
Mob
แฟลชม็อบ
Flash ไม่ถาม
คืออย่างนี้นะครับ เท้าความนิดนึงเกิดในร้านกาแฟ
ครับ อืม
อำเภอเล็กๆ คุณพ่อคุณแม่ไม่จ้างพนักงาน ลูกทุกคนคือ labor อายุสามขวบก็ต้องวิ่งไปหิ้วหมูที่ตลาดแล้ว ก็ต้องหิ้วกาแฟแล้วใช่ปะครับ ดีไม่ดีแม่ค้าก็ด่าว่ามาเลย จริงป่ะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เมื่อมันอยู่ในนั้นเล่นกันทุกวัน ตอนอายุสิบเจ็ดจนมาถึงอเมริกาก็ทำต่อ เหมือนอย่างที่เหมือนน้องเหมือนคนทั่วๆไปนะครับ พอสิบเจ็ดขวบเนี่ยนะ ยังไงไงก็ต้องขอออกจากบ้านแล้วล่ะ จะไม่อยู่กับแม่แล้วล่ะ จะไม่อยู่กับพ่อแล้วล่ะ
ครับ
โดยเฉพาะลูกผู้ชาย โดยเฉพาะ คนไทยคนจีนแบบเรานะครับ
ครับ
ก็มาอเมริกา พอมาอเมริกาครับเนี่ย คือวันนี้ในนิวยอร์กเนี่ย คนไทยในนิวยอร์กในอเมริกาเนี่ย จะทำอะไรถ้าไม่ทำร้านอาหาร ก็ต้องร้านอาหาร พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่มาทำร้านอาหาร ก็เริ่มมาจากเป็นเด็กปิ้งขนมปังก่อน ปิ้งขนมเบเกิลครับขนมปัง พอปิ้งขนมปังเสร็จภาษาอังกฤษดีขึ้นมาหน่อยก็เป็นพนักงานทำแซนด์วิช เบเกอร์แซนด์วิชมันคู่กันนะครับ ปิ้งขนมปังเสร็จก็ต้องขาย
ครับ
ก็อัปเกรดมาเป็นพนักงานขาย อัปเกรดอัปเกรดเป็นพนักงานขายเสร็จก็เริ่มพูดฝรั่งเป็นนิดหน่อยก็ไปเป็น busboy ดีกว่า พนักงานเก็บจานได้ใส่แต่งตัวสวยๆ ได้อยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ได้เห็นอาหารแฟนซีหลากหลาย ก็เป็น inspiration อันหนึ่งทำให้ เฮ้ย เงินก็เยอะ กิน หนึ่งร้อย บาท ทิปสิบห้าบาทใช่ไหมครับ
อืม
ไปแบ่งกับ wait ไปแบ่งกับอะไรแล้วนะครับ เราได้กลับบ้านวันเป็นร้อย ได้เป็นร้อยในปี หนึ่งเก้าแปดแปดแปด อย่างเงี้ย ก็เยอะอยู่นะน้อง ก็หลังจากนั้นก็เอาแล้ว ร้านอาหารนี่แหละจะเป็นอาชีพที่ทำไปจนวันตาย ร้าน Spice Upper East Side ก็ ต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆ ทีนี้ก็เริ่มชอบในเมืองมากขึ้น เพราะในเมืองนะครับนิวยอร์กซิตี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเคยได้ยินคำว่า high risk high return ป่ะครับ
ครับครับ
เสี่ยงมากก็ได้มาก
มาอืม
เสี่ยงสักหน่อยนะ ไม่เจ๊งไปเลยก็รวยไปเลย
ครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้าครับมันก็ฮิต ก็ทำให้ต่อมาเรื่อยๆ ต่อมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ
คือตอนนี้บริษัทก็ develop ในส่วนของร้านอาหารเป็นหลักเลยนะครับ ก็พี่กับ partner ที่โอนะครับ ก็ handle ร้านอาหารอยู่ประมาณสัก สิบห้า ร้านในเมือง นอกนั้นก็มี site เล็กๆนะครับ ไม่เป็นนำเข้าสินค้าบางอย่างจากเมืองไทย แต่งานหลักๆก็คือร้านอาหารครับ ไม่ได้รวยครับ คุณพ่อมาจากอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช ร้านกาแฟเล็กๆเล็กๆเล็กๆตอนมาอเมริกาก็จำได้ว่าค่าตั๋วเครื่องบินที่จะมาอเมริกาเนี่ยนะ ไปยืมของน้าสะใภ้มา ก็ ก็เริ่มมาทำงาน มันเหมือนอย่างเงี้ยนะอเมริกาเนี่ยเหมือนกับอยู่ใน สระน้ำสระหนึ่ง ซึ่งปลาเนี่ยเต็มไปหมดเลย เพียงแต่ว่าจะเป็นไหมเนาะ เงินไม่ใช่ประเด็นนะครับในอเมริกา ในอเมริกาทำธุรกิจในนิวยอร์ก โดยเฉพาะเมืองนิวยอร์กที่มีการแข่งขันสูงมาก นิวยอร์กไม่ใช่ร้านไทยอย่างเดียวนะน้อง มีร้านเปรู มีร้านจีน ร้านเม็กซิกัน ร้านญี่ปุ่น ร้านทุกชาติรวมอยู่เต็มไปหมด จริงป่ะครับ อย่าคิดว่าร้านไทยจะมาอยู่ด้านหน้าได้หรอครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อึดพอ คุณไม่ smart พอ หรือคุณไม่ concentrate เจ๋งพอนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่ลง หลายคนเลยนะครับ เศรษฐีจากเมืองไทยนะครับ ทุกท่านก็ได้มาทำธุรกิจ แล้วก็ได้ลงกลับ ไป มันก็เป็นเมืองปราบเซียน แต่มันก็เป็นเมืองที่ทำให้หลายคนโตขึ้นมา ซึ่งก็ไม่ใช่ผมคนเดียวหลายคนนะครับ เชฟหลายคน เจ้าของร้านอาหารหลายคน เจ้าของธุรกิจหลายเจ้านะครับ พวกเขาก็ success แล้วก็ประสบความสำเร็จในนิวยอร์กเพราะฉะนั้นถามว่าเงินคือปัจจัยไหม ต้องเป็นลูกเถ้าแก่ไหม หรือต้องเป็น rich man ไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ว่ามีความสามารถใครที่เจ๋งเนี่ยนะ เมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ไม่ว่าจะเป็นลาสเวกัสเนี่ย มา challenge กับเรา ใช่ไหมครับ work hard work smart ได้แน่นอนครับ ฝัน ถูกต้องเลยนะความคิดสร้างสรรค์นี่น้องมาก่อนเลยครับ ความคิดสร้างสรรค์มาคล้ายๆกับความฝันก่อนมั้งเนาะเคยฝันป่ะครับ
เคย
ฝันทุกวัน ใช่ไหมครับ พี่นี่เชื่ออยู่เสมอนะครับคุณพ่อพูดอยู่เสมอว่าชีวิตเนี่ยเริ่มต้นก็คือหนึ่ง work hard นะครับทำงานหนัก และท่านก็พูดอยู่เสมอว่าคนทำงานหนักไม่เคยตายไม่เคยมีใครทำงานตาย อันที่สองก็คือ work smart ใช่ไหมครับอะไรที่คุณเอา work hard กับ work smart มา marry กันให้ได้มาจอยกันให้ได้นะครับ
ครับ
ถ้าคุณฝันอะไรคุณก็ทำให้มันเป็นจริง แต่ต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงว่า ไม่ได้เพี้ยนนะผู้บริโภครับได้ คนรอบข้างคุณพ่อคุณแม่น้องทุกคนรอบข้างรับได้ผู้ใช่ไหมครับคุณก็พร้อมที่จะ success ขึ้นมาทันที แต่ถ้าตราบใดที่คุณ ทำอะไรอยู่ตลอดนะครับ ทำอะไรให้มันดีตลอดตื่นขึ้นมาเนี่ยบอกแล้วว่าเฮ้ยวันนี้จะต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้างวะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องดีขึ้นใช่ไหมครับเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นมันก็คงจะแบบ ไฮไลท์ คนอื่นก็เริ่มจะแบบเออเออใช่เลยฮะเท่านี้อะเนาะใช่ไหมครับเพราะเท่านี้ก็ทำให้คงจะเห็นแล้วนะครับว่า step เป็นยังไงเพราะนั้น ไม่ยาก simple พี่ทำได้น้องทำได้ทุกคนก็พร้อมที่จะทำได้ครับ
ครับ
ครับ